สวัสดีครับพบกับไมค์ครับกับผมอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นเรียกว่าอะไร ต่อสู้อ่ะ วิ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะคะนายนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบพี่นะคะเป็นแบบต่อสู้นะครับ วันนี้
เรือรบอ่ะเรือรบอ่ะครับ
เรือรบนะคะเป็นยิง ที เอ็น ที แข่งกันนะคะ ให้สู้กันนะฮะ ก็ไปเริ่มเล่นกันได้
บอก
ย่าแต่อันนี้มีธนูให้ยิงด้วยนะ
ไปไปไป รู้แล้วรู้แล้วฮะเมื่อกี้เก็บมาแล้วนะหน้านะ
ไปไปไป หยิบมัน
โอ้ยทีนที
มีแต่พังยากหยิบให้หมดเลยลูกธนู
เอ่อ วางไหนเนี่ย
หยิบ
อ๋ออ๋อเข้าใจละ
หยิบ
อึ๊บอึ๊บ
หยิบ
อุ้ย
หยิบ
โอ้
โอเค
ย
นะครับ ก็เราก็ไปกันเลย
มือ
โอ้ยโอ้ย อืมนี่ผมก็เล่นที่จะแพ็กเหมือนเดิม
เออ อาจจะอะ
นะครับ อันนี้ก็คือทีเอ็นที
เมื่อกี้นี่มัน
เนี่ย ที เอ็น ที รุ่นล่าสุดเลยนะฮะ
เดี๋ยวเขาบอกกันว่าโอ้ไม่ชอบที่จะแพ็กอ่ะไม่อยากอ่ะดูแบบธรรม้ดาดีกว่า
โอ จะแพ็กผมชอบ อันนี้
เออ
ผมจะวางให้หมด
ไม่แรงเลยอ่ะ
ให้ครบก่อนแล้วกัน แล้วค่อยยิงอ้าวแล้วนี่มันคืออ๋อ
เออ ที เอ็น ทีไม่แรงอ่ะ
อะไรเหรอ
ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ว่าตัดคลิป มา
นะครับก็ผมก็ทำเสร็จแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งยิงนะ
ต่อไปผมก็จะทำการ เออ
โจมต
หล่นี โจมตีมันโจมตีเลยนะ
ก็แล้วแต่ ใครวะ เหนือพี่เหนือว่าเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อ้าวอ๋อนี่เล่นเซิร์ฟเพื่อนให้เล่นเซิร์ฟ คนอื่นนะมันจะ มันจะบั๊กมองไม่เห็น
มอง อาจจะอะ ตกไอ้น้องวัวบัดดี้
เอ ย
เฮ้ยน้องวัวบัดดี ไม่ตอบ
ยิงต่อ โอ้ โอ้ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้ยทำไมของคุณเป็นเบสล็อกอ่ะอ๋อผมก็เป็น เบนล็อก
โอ้โห เจอที่เละแล้วหนึ่ง
โอ้โห
เอ๊ะจะเอ๋น้องจ๋า
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าน้อง
พี่มีธนูนะจ๊ะ
โอ้ยโอ้
อืม
ย
เฮ้ยไม่โดน
นี
ปับ่ ไม่โดน
อุ้ยพี่เปิดรูให้แล้วเว้ย เย้เด็กดีเปิดรูให้คนอื่น
ปึ๊บ ปิด
เด็กดี เด็กดีมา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  อ๋ออย่ายิงเว้ย เจ้า นี่ อุ้ยไม่โดนหรอ ไม่เป็นไร
โดนไหมนั่นอะเมื่อกี้จังหวะกระเด็นลงไปพอดี
ฉันผิด ที่ทำให้เธอเสียใจ
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรไม่รู้
เดี๋ยวรอนี่ อาจจะ
แต่ก็ได้ยินอยู่หน่อยนึง อุ้ยทันพี่หนูเละ
ปู เออ
<laughs>
เออ ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมเออ ต้องเป็นฝ่ายเธอแล้ว
เออ อุ้ยอย่าสั่งสอนคนอื่นเด็กไม่ดี
ไว้ เออก็
เออตกน้ำ
เอาไงดีอะ
ช่วยด้วย
เออพื้นเน่า
ช่วยด้วย
พื้นเน่าเออ
ช่วยด้วย
ห้ามว่ายมาเกินเขตนะฮะปรับฟาวนะฮะ
แต่ผมไม่ได้ว่าเกินเขตผมอยู่เขตผม
ขึ้นเรือเลยฮะ
เอาเจอ
เออจะตายแล้วฮะโอ้โห
มันขึ้นไม่ได้
เราพักเบรกแบบ
เอาพักเบรกนะมันลงเรียนแล้ว
กำลังพักอยู่ไง
อุ้ย ต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย จริงอันนี้มันคืออ่าอุยเจอเออเผลอออกรั้วออกไม่ได้ ให้เขาไม่ได้เลยค่ะ ท่านผู้ชม
เออ
โอ้ยขุดแล้วกัน
ทีนทีไม่ดีเลยอะโห
นี่ขุดขนแกะ
ต้องวางไฟ
ขนแกะนะครับ
อย่าลืมวางคืนเออจะอะ
ผมก็จะ วางขึ้น แล้วผมก็จะไปบู๊ต่อเลย
ต้องเป็นฝ่ายแพ้แน่ๆ
บู๊ตั้งแต่ตรงนี้แหละ ยิงไปยิงไป
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เฮ้ย
เยอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ย
โอ้ เฮ้ยหลบ ธนู unbreaking อย่างเดียวอะโหแทนที่จะมี infinity
อืม ถ้าเกิดมีไฟด้วยนะ ไฟไฟเยอะ
เผลอวาง ที เอ็น ที แล้วไปยิงปุ้ม
อือฮะ
อาจจะ ที เอ็น ที แม่ง
เอออ่านอ่านอย่าสูตรนี้ไปไกลนะครับ
เอาไงดีอะ
ใครก็ได้ ใครอยากจะลองไปทำตามก็ทำได้เลยนะครับ เจ็บ
สูตรผมใช่ไหม
อือฮึ
อาจจะเรือนี้เรือนี้ไม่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 เรือสร้าง งั้น เจ้า เอออันนี้เออแหลกแหลกแหลก อาจจะใครสั่งให้เข้า Google เอ้ย
เออ
เปิดเปิด เปิด
โอ้
น้ำทะลัก
ไม่โดนเลยงั้นผมชอบแบบนี้แหละ แนวนี้นั่นแหละ
อาจจะวาง
เฮ้ยหาเขาไม่เจอ แต่ว่าจะสายยิง
เออ
เอ้ยตกน้ำ เอ้ยเจ็บเอ้ย เอ้ย
เอออาจจะตายแล้วอาจจะ
เอ้ย เอ้ย
ออกนอกรั้วเฉย
ช่วยด้วยกูก็ออก
<laughs> เออ ที เอ็น ที เหลือหกอัน
Fire
นี่นี่มีเรือใครพังบ้างยังเนี่ย
Fire
นะ
มีอะพี่เหนือ อันเนี้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ ไป พอเรือนี้ไม่ได้แล้วหรอนะ
อืม
มันมันยังไม่ได้เลย
ไม่ไม่ เออ
เดี๋ยวลิงก์แมปใต้คลิป
ใช่แล้วแต่ผมไม่มี
จะมีตอนแรกกับตอนสองอะ
แต่ผมไม่มี ผมลง
เย
ผมล้งลิงก์ไม่เป็น
นี่ตอนแรกผ่านไปแล้วนะ
โอเค ไปเล่นเซิร์ฟก่อน โอเค เข้ามาแล้ว
นี่ตอนที่สองฮะ
ไปไปไป
Red Wave U
ผมก็มาเล่นเลยเซิร์ฟหน่อยหนึ่งนะครับ
มาแล้วจ้ะ ไม่ต้องมีเวลามาเล่นแล้ว
อ่าเราไปหนึ่ง
อาจจะหวัดดีกัปตัน
อ่าโอเค กัปตันฮุบ
กัปตันพุกมา
อ้าว
เริ่มก่อนนะ
กัปตันปุ๊ก กัปตันปุ๊กลุก
ไปแล้ว ไม่อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ขอให้โชคดี
no way
อืมเอาติดเกียร์มาอืมโห
ตะเกียหมา
อื
อืม ห้อง
มโห
อื
เฮ้ย
ม ห้อง
นาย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  เออทีมทีมา
เดี๋ยวผมก็จะเดินตามรั้วไป นี่สุดแล้ว แบบช้า
เอ่อ
อะเจ็บ
อาจจะทีนทีฮะอาจจะ
ปอย อย่าหา เปล่าอะไม่มี ไม่มีใหญ่
เริ่มยิงเลยนะ
จบ อะจบอย่าเพิ่ง
ยิงแล้วไม่ทันแล้วล่ะ
อ้าวเจอไม่เป็นไร
บึ้ม
เบิ้มเลยไหม
อะโด ไม่โดน
อย่าเบิ้มถันบนอัวถ้าเกิดเบิ้มนะโดน
โดนเหรอโดนเหรอ
อย่าโดนต่อยที่โรงเรียนหลอกเล่น ฉันเสีย
ชู
ที่ทำให้เธอ
อาจจะอะมันลอยขึ้นไปได้ไง
เสียใจ
เห็นทีลอย
เอ้ยเจ็บจุงเบยเอ้ยเจ็บจุงเบยอ้าเจ็บจุง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช้สูตรนั้นละ กาก
อ่า สูตรนี้ก็ช้าไป
ชุดนี้ชุดนี้นะคะชุดนี้
อ่ายืมเลสโตนหน่อยใครก็ได้ ฮึบขุด อืม
โต๊ะเปียกแอนโต๊ะเปียก อ้าวตกน้ำ
อีกแล้ว
อู้สูตรนี้เจ๋ง โถนว่ากรากเนาะ แต่ที่แท้อุ้ยได้บอก อุ้ยอะจะเออ
อาจจะเออ
เออจะเออ
เรืออัว โอ้โห
อะไรเหรอ อุ้ย
เรือเลส
เย่
เรือทีมเลสเละไปแล้วหน่อยนึง
เย่
อ่ะเลสโตนคืน เออ ยังเหลือชีวิต
อ้าวอุ้ยเจอเออ มันเป็นอะไร
เก็บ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 
เราทำการวาง ที เอ็น ที
อ้าว
ตรงนี้เสร็จแล้วก็
มีหนูสโตน
อาเจ๊
ใช้สโตน
เขาไม่เก็บของ
หนูได้เลย อุ๊ยน้ำมันกับตันทีม
เออ
แคปทินมั้ง แรปทิน เออ
หน้าจอมืดไป
อ่านไม่จบนี่หว่า
ว่ะ
แคปทินเลส
ก็แสงหน่อย
อ่า ไป ใช้ปืนใหญ่อันบนดีกว่า
กูก็ใช้ปืนใหญ่อันบนน่ะ
ไอ้ ต้องใช้เสิร์ชนี้
ปืนใหญ่อันบนใช้สูตรนะไม่เจ๋ง
อะไรอะตอนนั้นใช้ทีนี่ฐานนายนี่เละหมดเลยอะไม่เจ๋งได้ไง เออหลบหลบหลบปิ้ว ปั๊มอาจจะอะ
โอ้จะปั้มใคร <laughs> พูดว่าปั้มอ่ะ
อะไร สิ่งกินที่ระเบิดอย่าทะลึ่ง
อันนี้อยู่จะไว้แต่เธอ
เธออยู่บ้านด้วยกัน
กับก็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 
ปิ้ว
สูตรอะไรก็ไม่รู้ใช้มั่ว
เย่เริ่มพังละ
ใคร
อะไร ไม่ได้พูดกับคุณนะ
เอ้ย เจ็บ
อยากบินด้วยอ่ะ
อุ้ย อยาก
อุ๊ย
<laughs> ยู
แฮกช็อตอาจจะ
บี เลย
นี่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 
ยูพี เลยเหรอ
นี่เรามาอยู่ที่นี่นี่ไงไม่เป็นไรเดินได้ อืม ของไม่หายดีแล้ว
เอ้ย
อุ๊ยปืนใหญ่แม่งมาที่ฐานอ้ว หรือเปล่านะ
อุ้ยเละเลยตรงตูดพี่เหนือ
เหรอ
เออ ตูดเรือ
อะไร
อาจจะไม่เละนะมองไม่ค่อยออก มันหยึกหยักขนาดนี้เดี๋ยวให้ดูนั่นนั่นน่ะ
ไปได้กี่วิกี่นาทีแล้วผมไปสิบนาทีสี่สองวิ
สิบนาทีห้าสิบ
ฮะ อ๋ออ๋อ
เอ้ยเมื่อกี้ขยับอะไรไม่ได้ค้าง
เออ ยิงละยิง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 
ก็จะ
แล้วก็ยิงแล้วก็ขุดอันนี้ออก
ไปผมจะลอยเอือตาย เออเออจะ บายมัน
คราวนี้ไม่อยากลอยละ อ่าอย่ายิงลอยได้ไหมปืนใหญ่ เสียดายลูก ธนู
เอามีลูกธนูด้วยขี้โกงอ่ะ
มีที่ไหนล่ะ
โด
โอ้
หุยหุย
น้ำมัน
หุย
เรืออ้วเป็นไงบ้างโอเครอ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 
อุ้ย
และต่อต้าน
ที เอ็น ที หายหมดเลย
ไหนลองใช้สูตรนี้ อุ้ยอุ้ยยัง ว่า โอ้เฉียดฉิวฉิวเฉียด ปึ๊บไม่เป็นไร
ผมเจอคนไทยบินได้แล้วเนาะ
มันโด่งอ่ะ ตอน
เออ
อ่ะจะเมื่อกี้นี้มันเสียงอะไร
เออเออ
โอ้เรือคุณนี่มัน จะยอมแพ้กันหรือยังฮะ
ยัง
ผมว่ามันจะเกินสิบห้านาทีแล้วนะ อาจจะอะ
อืม
ฮึบฮึบ
โอ้ย
ฮึบ
อุ้ยเกือบ
ก็
อุ้ยอุ้ย
จะจบคลิปเลยยัง
เออยอมแพ้ สรุปว่า
ระเบิดเรือตัวเองเสีย ถ้าคิดว่ายอมแพ้
เออ
ตุ้มโต อาจจะอะนั่นนั่นนั่นอ่ะก่อนจบนะ
ก็จะเรา
ถ้าเพื่อความมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจุดเองขอจุดเอง เพื่อความสนุกสนานของท่านผู้
แมว
ชมความแหลก
ปาฏิหาริย์
ขอ เออลูกธนูอยู่ไหน
โอ้ยลูกธนูไฟอย่า อย่าเด็ดขาด
พอยังพอยังพอยัง เออ
เรานั่ง
ธนูนั้นปิ้ว เออไม่โดน เฮ้ยแต่ไม่จุดแล้วแฮะ ไปด้านบน ก็ นำการจบคลิปเพียงเท่านี้ อาจจะ อ่ายังเหลืออยู่เคลียร์ฮะกดเคลียร์
นะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครั
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ
บ สวัสดีครับ
อาจจะ